สำบายดีและสวัสดีครับผม วันนี้กับบ่าวปีเตอร์มาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ทางเดอะมอลล์นะครับผม ทางเดอะมอลล์บางแคเด้อครับผม นี่เลยบ่าวปีเตอร์มาถ่ายตรุษจีนนะครับผม งานตรุษจีนตีกลองนะครับ โอ้ บางคนก็เยอะขนาดนี้นะครับผม มารับชมเลยครับ
มันมืด เออ บ่โฟกัสปานใด พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆ ที่ถ่ายเบิ่งแม่พี่น้อง
นี่
อันนี้เป็นการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ
มัธยมวัดสิงห์ ขอเสียงปรบมือให้ทีมงานหน่อยครับ
การแสดงงานสิงโตนะ
ก็น่าจะมีรางวัลอีหยังต่าง
ๆ แม่น มีแหละ กรรมการอยู่ฝั่งนี้นะ
กรรมการมี
ครับ เล่นนะครับ โอ้โห ทั้งมโหรีนะครับ ตัวน้อยๆ เลยนะครับ แม่ เยาวชนของชาติทั้งนั้นเลยนะครับ
การแสดง การแสดง การแสดง
การแสดงสิงโต
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ใช่
อันดับแรก อันดับแรกมาดูคะแนนกันก่อน เฮ้ย ดูเวลาก่อน ก่อนดูคะแนน
คนหลาย
เวลาทำไป
คนเขาจะมาเบิ่ง
10.34 นาทีครับ
มีรางวงรางวัลนะครับแม่พี่น้อง ใกล้จะฮอดวันตรุษจีนแล้วแม่นบ่
แม่น แม่น ใกล้จะถึงวันตรุษจีน
คนก็เลยหลั่งไหลกันมา
20 ท่าส่งมาเล่นครบ 20 ได้ 2 คะแนนสำหรับท่าเล่น
จักหน่อยแล้วกัน
นะครับ ตอนนี้ก็เรามาได้ดูคะแนน
เป็นตาออนซอนเนาะ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยนะ <laughs> โอ้ ลูกแก้วนี่ทีเด็ดเหมือนกันนะ เหนื่อย เดี๋ยวนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ คณะกรรมการนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นนะครับ รอคะแนนนะครับ
พี่น้องมาเบิ่งคนเด้ ป๊า รับชมหลายเลยว่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ คือการให้คะแนนนี่สำคัญนะครับ เราก็ปล่อยให้คณะกรรมการเขาได้มีเวลาคิด มีเวลาเคลียร์ บวกลบคูณหารนะครับ อันนี้เวลารู้แล้ว เวลา 10 นาทีกว่านี่โอเคเลย ไม่เกิน 12 ไม่เกิน 12 นาทีนะครับ แล้วก็มากกว่า 8 นาทีนะครับ ถือว่าเวลาผ่านนะครับ เหน็ดเหนื่อยกันนะครับ 0 คะแนน นะครับ เดี๋ยวมาดูโต๊ะพี่โตนะครับ พี่โตจักรวรรดิ พี่โตให้
อันนี้การแสด
8.10 คะแนน
งสิงโต มังกรนะครับ
มาดูที่
การถึงตรุษจีนนะครับ
พี่ตุ๋ยนะครับ
การประกวดนะครับ
พี่ตุ๋ยบุคโลให้ 8.6 คะแนน พี่โนนให้ 8.0 คะแนน พี่โนนกองเชียร์นะครับน้าอ๋อเล้งให้ 8.3 คะแนน นะครับ เดี๋ยวรอใบรวมคะแนนนะครับ น้องแอมนะครับเป็นคนหยิบใบรวมคะแนนนะครับนี่เป็นคนน่ารักนะแต่ทีมงานเพื่อนๆจะเรียกเขาไอ้เหยินนะฮะ นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งใจเย็นนะหายใจลึกๆทำได้ดี ทำได้ดีทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับโมโหลีก็ตัวน้อยๆเด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ ขนาด ครั้งนี้ปีนี้เราเห็นเขาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูปีหน้าเขาจะพัฒนาไปถึงไหนลองคิดดูเอาเองแล้วกัน นะครับ เอาไม่ต้องรีบนะครับรวบรวมคะแนนนี้ช้าๆได้นะครับตอนนี้ อย่าลืมนะครับทางด้านในห้างโปรโมชั่นดีๆยังมีนะจนถึง วันที่2 กุมภาพันธ์ทางด้านในแล้วมีอาหารมีของกินอะไรเยอะมากเลยนะครับไปลองลิ้มชิมรสกันดูนะครับมีอาหารมาออกบูธโอ้โหแต่ละเจ้าทั่วประเทศเลยของอร่อยอร่อยของดีๆเต็มเลยนะครับ ผมก็อยากจะกินให้ครบทุกร้านนะแต่คงไม่ไหวแล้วตังค์ไม่พอนะฮะ ก็กินได้แต่ตังค์ไม่พอนะครับต้องทยอยกิน น่าจะพร้อมแล้วนะครับ วัดสิงห์ได้ 8.33 คะแนน 1 2 3ขอรับ <laughs> นะครับให้น้องได้พักผ่อนนะ
อันนี้ก็ มากับบ่าวอ้วนเนาะกำลังถ่ายคลิปดีๆว่าพี่น้องเอ้ยมาแกล้งบาร์บีเตอร์พี่น้อง เอาโทรศัพท์บาร์บีเตอร์ไปไว้แล้วว่าโทรศัพท์ข่อยบัดหายมันนี่หาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย พากันตกใจพากันอยากไปหา นะครับ อันนี้เป็นตลาดตรงขามเดอะมอลล์บางแคนะครับผมนะ นี่พี่น้องคนเยอะมากเลยพี่น้องครับผม เสียงดังขออภัยด้วยนะครับ เป็นเดอะมอลล์บางแคนะครับผมนะ บาร์บีเตอร์จะเดินไปสถานีรถเมล์นะครับผม ครับนะ นี่ครับผม ตัวนี้จะขายกับข้าวนะครับท่านผู้ชม กับข้าวอะไร เยอะมากเลย พี่น้องครับ
เดี๋ยวส่งมาให้
ฮะ
เดี๋ยวค่อยส่งคลิปไป
อ๋อ เดี๋ยวนั่งรออยู่นี่ก็ได้ ตัวนี้ก็รถอยู่นะครับ เต็มนะครับผม เดี๋ยวถ่ายครบ 8 นาทีก่อน โอ้ย ไปนั่งฟังพุ่นก็ได้
ไลฟ์สดบ่นี่
เดี๋ยวก็จบคลิปแล้วครับ รถเมล์นะครับ ไปทูนไปใส่บ่าวอ้วน
อันนี้เจ้าไลฟ์สด
พอถ่ายคลิปนี่แหละ นี่ขึ้นสีแดง บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับผม นี่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยครับ